หนูเล็กก่อนบ่าย ตกใจมาก นึกว่าเพื่อนบ้านร้องเรียน อ่านโพสต์แล้วแอบดีใจ ทำเอาหนูเล็กก่อนบ่ายถึงกับตกใจนะคะ หลังจากที่อ่านโพสต์ของเพื่อนบ้าน จนนึกว่ามีคนร้องเรียน เรื่องไลฟ์สดทุกวัน และแพ็คของดังเกินไป แต่พออ่านโพสต์จบเท่านั้นแหละ ทำเอาหนูเล็กแอบดีใจนะคะ ที่เขียนชมถึงความขยันอดทนของหนูเล็กนั่นเองค่ะ โดยในข้อความนะคะก็มีอยู่ว่า อ่านตอนแรกตกใจนึกว่ามีคนร้องเรียนนิติ ว่าไลฟ์สดทุกวันและแพ็คของดังเกินตกใจจริงๆค่ะ แต่พออ่านจบแอบดีใจนะคะ ขอบคุณพี่ต้นมากๆที่ชม และเห็นความอดทนของเราตลอดเวลา ทุกคนมีความเครียดกันหมด แต่ต้องปรับให้ได้ เวลาหนูไลฟ์สดหลายคนถามตลอดว่าทำยังไงช่วงโควิดนี้ถึงจะได้มีเงิน ซึ่งหนูเล็กเองก็ไม่ได้เก่งให้คำปรึกษา ได้แค่ทำอะไรก็ได้ ที่ตัวเองชอบ และใช้จริงทุกอย่าง ถ้าเราใช้ดีจริง คนอื่นก็ต้องได้ของดีแน่นอน แล้วมันก็จะไปได้แบบยาวๆ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เห็นหนูเป็นแรงบันดาลใจ ขอให้ทุกคนสู้ๆ เราต้องอยู่กับมันอีกนาน ไปเป็นอีกกี่ปีก็ไม่รู้ สุดท้ายฝากเสื้อยืดผ้านิ่มๆของพี่ต้นด้วยนะคะ ช่วยกันนะคะทุกคน ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ